สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องวิถีเกษตร รอบนี้ก็มานำเสนอนะครับ ปัญหาการเลี้ยงไก่นะครับ โดยเฉพาะ ไก่ในเล้าที่มีจำนวน เราขังไว้หนึ่งเล้าเนี่ยมันมีหลายรุ่นแล้วก็มีเยอะนะครับ โดยเฉพาะว่า มีไก่ตัวผู้อยู่นะครับ มันจะมีปัญหาก็คือ ของผมเนี่ยมันเป็นลูกผสม ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นไก่ ลูกผสม โลดไก่พื้นเมืองนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาแต่ตัวนี้มันไม่มีสัญชาตญาณของการเป็น ไก่ธรรมชาตินะครับ มันมักจะกิน แม้กระทั่งไก่เล็กนะครับ ถ้าไก่เล็กรอดออกมาเนี่ยกินไก่ไปตัวครับ สับประสับ จิก เด็ดกินขากินไส้ เขาสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอก็คือปัญหาคือไก่กำลังฟักไข่นะครับ และ เนี่ย ไก่ฟักไข่แล้วก็ เนี่ย มันไปทำลายไข่เขานะครับ ก็ผมก็เอาไข่ไก่โลดมาฝากไก่แม่ตัวนี้เลี้ยงนะครับ ก็ปรากฏว่า เข้าไปทำความเสียหายนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย เหลือไข่ประมาณ 2-3 ฟอง ไข่ก็กำลัง เริ่มเป็นตัวนะครับ ก็มีเลือดแล้ว ก็มาเจอ สภาพปัญหาเนี่ยคือนะครับ ดู ก็ไข่ก็เดินเนื้อเยื่อแล้วครับ มีเซลล์มีอะไรแล้ว ก็เหลือแค่ ดู เละ รอบนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องจัดการย้ายออกไปแล้วครับสำหรับตัวนี้เนื่องจากว่า <coughs> ก็ไม่ได้เอาทำพันธุ์นะครับ แต่ว่าเลี้ยงไว้ ให้มันอยู่ในสวน เลี้ยงตามอายุขัยของเขานะครับ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ มัน ทำลายไข่หลายรอบแล้ว เพราะว่ามันจะหนีไก่ตัวผู้นะครับ หนีพ่อมันเนี่ยขึ้นไปอยู่อาคอนด้านบนเกาะด้านบน แต่พอถ้ามันเห็น ไก่นะครับ แม่ไข่ออกจากรังเมื่อไหร่นะมันจะเข้าไปกินหมดครับไอ้ตัวเนี้ย ปัญหาก็คือตอนนี้ จะต้องทำการแก้ไขโดยย้ายออก จากเล้านะครับ มันก็มีสองทางก็คือยกให้คนอื่นเข้าไป ชำแหละกินเนื้อเอาเป็นอาหารไปปรุงเป็นอาหารกับ อีกอย่างถ้าจะเลี้ยงวัวก็ต้องแยกต่างหากนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะแยกย้ายมาอยู่ สำหรับ กรงไก่รุ่นเนี่ย แทนนะครับ เนื่องจากว่า ปัญหามันไม่หมดไปครับ เพราะว่า ไก่กำลังฟักไข่นะสองแม่ นะครับ ก็เสียหายไปหนึ่งรัง เพราะว่ามันชอบขึ้น ไปนะครับ ไปเข้ารังไก่ ตัวอื่น ปัญหานี่ก็เลยนะครับ แก้ยากมาก กินหมดทุกอย่างครับไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันเป็นสายไก่ไข่นะครับ ก็คือไก่โลด เวลาปล่อยนี่กินหญ้ากินอะไร แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันพิเศษ กว่าหน่อย ถ้ามันเห็นไก่เล็ก หรือว่าไก่แจ้มันจะดีดไก่แจ้ ผมก็เลยพยายาม ย้ายไข่ออกให้หมด ที่เป็นเปลือกไข่เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าตัวอื่นเห็นมันจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบนะครับ มันก็จะเลียนกัน เลียนแบบกันมาจิกกินไข่ นะครับ หรือว่าลูกไก่ ปัญหาก็คือรอบที่แล้ว แม่ไก่ที่ในสุ่มนะครับ เกิดลูกมาประมาณ ได้สัก1 วันนะครับ ก็มันอยู่ข้างใต้ กระโดดจีกขาเข้าขาด ข้างใต้ตะกร้านะครับไอ้ตัวเนี้ย ก็ถือว่ายังไม่ได้ลงโทษนะครับ แต่รอบนี้ก็จำเป็นจะต้องลงโทษแล้ว แยกละ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเอา ถ้าไม่ยกให้คนอื่นเอาไปต้มกินนะครับ ก็จำเป็นจะต้อง เอาไปแยกต่างหากเป็นไก่ล่อไป ความที่จริงอันที่จริงมันก็ไม่ค่อยสู้ไก่นะครับไอ้ตัวเนี้ยแต่ว่ามันจะชอบทำร้ายไก่เล็ก กับ ลูกไก่เกิดใหม่ ลูกไก่อายุ 1-2 สัปดาห์นะครับเนี่ยนี่คือลักษณะของเขา ไข่กำลังเดินเชื้อนะครับ ก็เห็นมีเส้นเลือดอะไรแดงหมดเลย ก็หมดไปเพราะว่าผมเอามาฝาก ไก่แม่ตัวนี้ เลี้ยงนะครับ ก็ประมาณ ฟักไข่ ประมาณ10 กว่าลูก10 กว่าฟองครับ ปัญหาก็คือนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเล้ามาตรฐานนะครับ ก็ ควรทำเป็นโซนๆไปเอา ไก่ตัวผู้กับตัวเมียประมาณ 3-4 ตัวก็พอครับ เพราะว่าพอให้เอาไว้เยอะๆนะครับ มันจะมีไก่บางตัวที่เขากำลัง จะสมบูรณ์นะครับ มันก็จะ หากินเปลือกไข่กินไข่กินอะไรที่มันเป็นโปรตีนเพื่อให้ร่างกายเขาพร้อมที่จะไข่นะครับ มันก็จะมี อยู่2ประเภทก็คือทั้งแม่ไก่รุ่นใหม่แล้วก็ ไก่ตัวผู้นะครับที่มัน มีในเล้ามากเกินไปนะครับ ปกติตัวผู้ก็ควรจะมีถ้าไปกรงผสมก็1ตัวก็พอแล้วครับ แล้วก็ตัวเมียประมาณ 3-4 ตัว เดี๋ยวก็จะทำการแก้ไขปัญหาก็คือจับไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วก็ จะเอาไข่ไก่โลด ที่ เล้าไก่โลดนั้นนะครับ เข้าไปฟักแทนที่เนื่องจากว่ามันเหลือ3ฟองนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่พร้อมกัน พวกนี้เป็นไก่โลด ไก่โลดก็ปัญหาก็คือ มันเป็นไก่ที่ขี้สงสัยแล้วกินดะ แม้กระทั่ง เชือกฟางพลาสติกที่ผมมามัดไว้นะครับเนี่ย มัดตะกร้าไว้ให้เป็นรังไข่ มันก็เดินกันหมดนะครับนะ จะเห็น ตรงนั้นครับ ลักษณะของเขา มันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับไก่ สายพันธุ์นะ ก็รอบหน้าก็เลยจะต้องทำการแก้ไขปัญหาก็คืออีกอย่างก็ จะเอา ลวดมัดแทน เพราะว่ามัน เป็นไก่ที่ตะกะตะกาม รอบที่แล้วก็ไก่ไข่ใน นะครับในตะกร้าก็กินจนหมด ไข่กำลังได้ 3-4 ฟองนะครับ ปัญหาก็คือ อย่างเงี้ย ก็ควรจะแยกออกไปเลยครับเพื่อ เลี่ยงปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดไก่ ตัวเล็กๆนะครับ มันก็จะ ไม่ปลอดภัย แล้วก็ไก่ที่มันเคยกินนะครับ มันจะชินกับการได้กินนะมันจะกินตลอด ถ้ามันเห็นไก่เล็กนะครับ มันจะสับจิกกิน ปกติไก่พวกนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาที่เป็นไก่พื้นเมืองนะครับ ก็จะมีปัญหาบ้างเวลามันเครียด เวลาขังแล้วเขาเครียดนะครับ ไม่ได้ปล่อย ให้ออกมากินหญ้าอะไรนะครับ แต่ที่เลี้ยงนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหา เนื่องจากว่า มันเป็นสายพันธุ์ที่คัดมาแล้ว เพราะผมก็เคยเลี้ยงรอบก่อนๆนั่นนะครับ ก็มี เขายกไก่มาให้ก็เป็นไก่พื้นเมืองนั่นเป็นพื้นเมืองจริงๆ แต่ว่า ไม่ได้เป็นสายไก่ชนนะครับ แต่ผลปรากฏว่ามันมีไก่แม่พันธุ์เลยนะครับ มันมักจะชอบจิกกิน ไส้ลูกมัน ลูกมาเกิดมาทุกรอบนะครับ ก็จะจก ไส้ลูกมันมากินตลอดนั้นก็เลย หลังจากนั้นผมก็เลย จำหน่ายออกไป เพื่อไม่เอามาสืบพันธุ์แล้วเพราะมันจะ ทุกรุ่นนะครับถ้าเกิดมามันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ที่จะมีพฤติกรรมคล้ายๆแม่เขานะครับ ปัญหานี้ก็เลย เวลาเลี้ยงไก่เราก็จำเป็นจะต้องคัดเลือกสายพันธุ์ที่ไก่ที่หวงไข่ ไก่ที่เลี้ยงลูกดีนะครับ เพราะว่าบางตัวก็เลี้ยงลูกไม่ดีครับ แล้วมันก็จะสืบทอดทางสายพันธุ์เขา จะเอาตัวเองอิ่มว่า กินอิ่มโดยไม่หากินให้ไม่หาอาหาร แบ่งอาหารให้ลูกนะครับก็ปัญหานี้ก็เลย จะต้องคัดเลือกสายพันธุ์ดีๆนะครับ แต่ว่านี้ มันเป็นการทดลองของผมที่รอบ ครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเอาไก่ พื้นเมืองผสมไก่โรสก็ได้ สายพันธุ์ไก่ลูกผสมที่ต้องการก็เอาไปแยกไว้ตรง โซน สวนวิถีเกษตรแปลง2นะครับ ก็ได้ประมาณ4ตัวและตัวเมีย3ตัวผู้1อันนั้นได้มาตรฐาน แต่ตัวนี้มันไม่ได้มาตรฐานก็คือโครงสร้างมันไม่ค่อยได้ อกมัน แหลมนะครับ แล้วก็ไม่อ้วน แต่ปัญหาก็คือนะครับ มันจะมีพฤติกรรม ทางสายไก่โลดเยอะหน่อยก็คือ มันมักจะชอบจิกไก่เล็ก ไก่รุ่นเล็กขึ้นเหยียบนะครับ ลักษณะไก่ไข่ที่เลี้ยงเยอะๆนะครับ หลายคนก็จะประสบปัญหาคือไก่มันมักจะขึ้นเหยียบกัน อยู่กันเป็นกลุ่มๆแล้วก็จะมีตัวที่ ชอบอยู่ด้านบน ตัวอื่นนะครับ เวลานอนมันก็จะไปนอนทับเขา บางตัวก็ทับกันจนตายนะครับ ก็ มักจะเจอปัญหาบ่อยๆ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็ไม่ค่อยมีปัญหาด้านนี้เยอะ มันส่วนที่เยอะๆก็คือปัญหาการเลี้ยงไก่ ไข่นะครับ ที่จะเป็นปัญหาที่ว่า ขึ้นเหยียบกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่ที่ ชอบอยู่กันรวมฝูงแล้วก็ชอบอยู่กันอัดๆสัญชาตญาณเขาก็ ความเป็น สัตว์ตามธรรมชาตินะครับ ก็จะหายไป เยอะมาพอควรครับ เพราะว่า เขาจะกินทุกอย่างครับ ปล่อยมานี่กินหญ้าแทบทุกชนิด จะมีแค่ ไก่พื้นเมืองกับไก่ ตอกนี่เขาจะเลือกกินหน่อย ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตปัญหาการเลี้ยงไก่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีปัญหาต่างๆ ผมก็จะมาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังครับ เพื่อเป็นแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆนะครับ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลี้ยงไก่ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันสำหรับ พี่น้องผู้เลี้ยงไก่เหมือนเดียวกันนะครับ แล้วก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันนะครับ ผมบอยกฤษกรช่องวิถีเกษตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ